ครับผมพี่น้องครับ รุ่งอุบลคนอีสาน100%ครับ วันนี้ก็สิใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง นี่ประเดิมเบ็ดใหม่ครับผม เหลาเองกับมือครับผมนี่ กลางเว็นเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ลกหญ้าข้าว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับผม กลางคืนหาไต่เขียดไต่กะปูครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ อึด เขียดจีน่าเอาไปตีปากเด็กน้อย บ่อยากเว้าบ่ครับ เว้าเก่งครับ ด่าฮอดพ่อฮอดแม่พร้อม ครับพี่น้อง ไปครับ ไต่เขียดนำกันครับผม นี่ครับผม กล้องก็สิตกครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดจีน่าครับผม ไปครับพี่น้อง ไต่เขียดนำกัน แล้วก็ไปใส่เบ็ดนำกันครับผม พี่น้อง ใส่นะครับ ลักษณะการเกาะเขียดนี่ก็เกาะขาหลังนะครับ ข้างใดก็ได้พี่น้อง เขียดจีน่าครับผม นี่ครับผม หลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง เริ่มใส่แล้วครับ ได้ประมาณ 20 โตครับ เบ็ดก็ประมาณ 40 หลัง คือสิบ่พอแล้วครับ ใส่ 20 หลังเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำเหยื่อครับผม หาปลาให้แม่ป่นก่อนครับ ครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนเฮารวบรัดเนี่ยครับผม คันสิใส่ให้เบิ่งจะบ่เบิดคลิปก็คือสิยาวครับผม ครับพี่น้อง มาถ่าลุ้นนำกันตอนยามครับ รุ่งอุบลคนอีสาน100%ครับผม มันหมานครับ ไปครับพี่น้อง เข้าสู่ฤดูการใส่เบ็ดได้พี่น้องตอนนี้ เอ้า ทีมงานแล่นตามหลังมาแล้วครับ ไปครับ ไปเบิ่ง โอ้ย พี่น้องดูดนะครับ หลังนี่ดูดนะครับ หลังนี่เลยครับ โอ้ย ดูดเบิดพี่น้อง ดูด ดูด ดูดพี่น้อง ตอนนี้ขี้ดื้อมาแล้วครับพี่น้อง หล่อนครับพี่น้อง ได้ปลาแม่ป่นมาเนาะ เอ้ย นี่เด้พี่น้อง ให้ไหลเฮา โอ้ย <laughs> ปะถุงมาเด้อพี่น้อง หมานนะครับ เนี่ย เดี๋ยวต้นทองเฮงๆ ขอปลาใส่ถุงก่อน คุกคักคุกคักกันเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ป่นนะพี่น้อง ไม่ป่นแล้ว อู้ เขียดตายพี่น้อง ร้อน เขียดก็หายากแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลังนี่คือบ่พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง ปลายังน้อ คือเด้อพี่น้องคือเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็สิตกฝนจะท่วมมือ แต้มท้องพอสิอยู่บ่ ปลายังบ่พี่น้อง เบิ่งตัวท้องถอยลูก อู้ปลาคอปลาคอปลาคอ ขออีกพี่น้องสองปน อืด สองปนนะพี่น้องโอเคครับขอปลดกันครับผมครับพี่น้อง สองปนนะครับใส่ถุงเอาครับหลอน มา ลูกกระแดนพาป้าเขาตานี่ถึกมีท้องหายเด้อสู20หลังครับพี่น้อง โอ้ดูดพี่น้อง ดูดบ่ดูดอีดีโอ้ยบ่ดูดบ่ดูด เบิ่งเหงื่อเหงื่อ ยังยังยังอ่ะ โอเคครับ อัน ไปพี่น้อง ยังเหลืออยู่สี่หาหลังบ่ โอ้เขียดยังยังพี่น้องเขียด อ่ะ สองปนนะเด้อพี่น้องเด้อตัวหนึ่งกินปลาเข็งคักๆละ ตอนนี้ครับ มาเด็กๆมา ยายท้องสิตีเอา โอ้พี่น้องตายครับ เดี๋ยวจะสิครับคุณว่าปลดครับพี่น้อง ปลดยากครับ ไป ตายครับตาย ตัวนี้ก็ดูด ดูดโอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตก อันนี้ก็ดูด อ่ะพอไปหนังครับ จึงหาเหยื่อมาเสียบข้างเว้น ร้อน อันนี้ยังครับเหยื่ออีปูครับ ไปบ่เป็นหยัง ทั้งไหนทั้งบอ ร้อน บัดนะครับพี่น้อง ยัง หลังหนึ่งครับ ยังครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปปลดปลาตัวมันตายก่อนครับเมื่อให้แม่เอือบครับไปโอ้คุณนายก็มานำ ไหวบ่มีแหงยาง <laughs> ไป ไปอีหลาไปหยิบมา ปลาดุกปะมาตอนนี้ พี่น้องได้สามครับ ตายตัวหนึ่งกับบ่เป็นหยังครับพี่น้องไปเฮ็ดปลาเค็มครับไปปิ้งกินมื้อฝนตก ครับรุ่งอุบลคนอีสาน100%พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศหน้าดำครับแบบเหนือครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ขึ้นมาขึ้นจากป่าเขามาเด้อ มามาไข่มุกมา ใส่ลูกสาวมาเต็มเลยพี่น้อง มาลูกมา ไข่มุกไข่มุก ไข่มุกไข่มุก พี่น้องนี่ครับ ได้สามหลอด นี่ลูกสาวก็มาให้กำลังใจนำกันครับผมนี่ ข้อดีของบาทอยู่กลางทงกลางนาเนาะพี่น้องเนาะไปครับ ตายหลอดหนึ่งครับผมบ่เป็นหยังครับได้ ปลาปนนะครับวันนี้เมื่อคืนนี้ก็ไต่เขียดใส่20ดังครับผมนี่ครับ ฤดูกาลเดิมนะครับปลากำลังงามเนาะพี่น้องเนาะไปครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมน้องด้วยนะครับเด้อครับ สนามหาอยู่หากินของรุ่งอุบลนี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้สุดหูสุดตาละพี่น้องพุ่น การหาอยู่หากินการหาใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะหนาให้หนาหน้าครับจักหน่อยสิพาใส่เบ็ดกบอีกครับ สำหรับมื้อนี้รุ่งอุบลคนอีสาน100%กล่าวคำว่าสวัสดีครับ